ก็อยู่ไม่ได้ ไอ้ สองคน จำไม่ได้ นี่เขาเรียก
กล่อง มิดฟิลด์ในฝันผมเนี่ย พี่โกง ซื้อเสื้อไปกินชื่อเขาตลอด
ใช่ออกนะดึงเข้า
โอเคเดินกลับได้
นิมนต์เลยมันไปเลย จะได้เก็บของ
ยังไม่
5 นาที
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
โอเค
8, 9.
ให้เขาเข้ามาเลยให้เขาต่อยถูกเข้ามาเลย ให้เขาต่อยถูกเข้ามาเลย
ครับ
เพราะว่า
คุณเนวินครับความพร้อมของทีมก่อนเกม
ก็คงประมาณสัก 85% นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราล้ามาจากแมตช์ที่เราเล่น ถ้วยพระราชทานคอมานะครับแล้วก็ได้พักแค่ 2 วันนะครับ สภาพความแข็งแกร่งของร่างกายอาจจะ มีปัญหาอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ายังไงพรุ่งนี้เล่นในบ้านก็ต้องเกิน 100% นะครับ เรายังมั่นใจว่าเรามีแต้มในวันพรุ่งนี้นะครับ ถึงแม้ว่า FC Seoul จะเป็นทีมใหญ่แล้วก็ เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ แน่นอนเป้าหมายคือถ้าจะเป็น top five ของเอเชียเนี่ย มันต้อง ผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ และมันก็ต้องเล่นกับทีมใหญ่ ๆ ใน เอเชียให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายพรุ่งนี้เนี่ยความมุ่งมั่นยังไงก็ต้องมีแต้มนะครับ แล้วก็ ผมยังคิดว่าผมมีโอกาสได้3แต้มพรุ่งนี้
ตอนนี้นักเตะในทีมมีใครบาดเจ็บบ้าง
ก็ ตัวหลักไม่มีนะครับ ตัวหลักไม่มีใคร มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บนะครับ นั้นก็ คง ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ เรื่องเดียวคือความล้าครับ แต่เชื่อว่าเล่นในไอโมบาย เล่นพร้อมกับผู้เล่นคนที่ 12 เนี่ยนะครับ ความล้าจะหมดไปสำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด
ปีที่แล้วได้มา10คะแนนครับ มีกำชับอะไรลูกทีมเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เป้าหมายเราต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้นะครับ ปีที่แล้วเราจบด้วย 10 คะแนน 10 แต้มนะครับ แล้วก็ได้ประตูได้เสียดีที่สุดแต่ก็ยังตกมีรอบเพราะมินิลีก เพราะฉะนั้นปีนี้ ก็ต้องระมัดระวังมากกว่าเดิม เพื่อจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ครับ
ในวินครับ4 ปีเป็นครั้งแรกได้เจอกับนัดนี้
ก็ ผมยืนยันว่าผมต้องมีแต้ม แล้วผมก็คิดไปถึง 3 แต้มนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าFC Seoul เนี่ย จะมาได้สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ชื่อชั้นเขาเหนือกว่าเราแน่นอนนะครับ แต่ว่า ระยะหลังก็ เขาอยู่ที่เดิมนะครับ เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเทียบความแข็งแกร่ง ในเกาหลีตอนนี้ก็ต้องถือว่า FC Seoul ก็สู้ชุนบุกไม่ได้ ความสม่ำเสมอความแข็งแกร่งการพัฒนาของชุนบุกดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ พรุ่งนี้ได้เสียครับ แต่ยืนยันว่าบุรีรัมย์ต้องมีแต้มครับพรุ่งนี้ ครับครับ
ขอบคุณครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญที่ห้องแถลงข่าว
เชิญออกเลยนะครับ ไปนำออกเลยครับ
นำออกด้วยครับ
นำออกเลยครับ พวกนี้